สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ การจะมีชุดเครื่องเสียงสักหนึ่งชุดนะครับ เราควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ตามตัวอย่างที่ผมนำมาวางไว้ให้ดูนะครับ ก็เป็นตัวอย่างเพียงจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่คนที่จะเล่นเครื่องเสียงจำเป็นจะต้องมีนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนแรกครับสำคัญที่สุดนะครับก็คือมิกเซอร์ครับ เราจะต้องมีมิกเซอร์ก่อนนะครับ พอมิกเซอร์เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องดูว่ามิกเซอร์ของเรานั้นมีเอฟเฟกต์หรือไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ หรือพอใจในเอฟเฟกต์ในเครื่องหรือไม่ เสร็จแล้วถ้าเรายังไม่พอใจนะครับ หรือ mix เราไม่มีเอฟเฟกต์นอกครับอ่ะเราก็มาดูครับ สามตัวนี้นะครับก็เป็นเอฟเฟกต์ของค่ายยามาฮ่านะครับ ที่ผมขายดีมากๆเลยนะครับ ตัวล่างก็จะเป็นตัวถูกหน่อยนะครับ อาร์ อี ร้อย กลางๆก็ ห้าร้อย แล้วก็ เอส พี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ทีนี้พอเสร็จเรื่องจบเรื่องเอฟเฟกต์ปั๊บ เราก็มาดูในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็น อี คิว ครับ อี คิว ก็จะมีทั้งแบบอนาล็อกแล้วก็แบบดิจิตอลนะครับ ในส่วนตัวเนี่ย ตัวล่างที่เอามานำมาวางไว้เนี่ยเป็นตัวอนาล็อกก็คือจะเล่นง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบก้าน อยากจะปรับก้านไหนแล้วก็มือนิ้วเขี่ย ส่วนตัวที่มันเป็นแรมซ่าเนี่ยที่ผมเปิดเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นแบบดิจิตอลนะครับ พอมันเป็นดิจิตอลก้านมันก็เลยไปอยู่ในนี้นะครับ ก้านมันก็เลยมาอยู่ในนี้แทน เราก็แค่ปรับก้านตรงนี้ คือใช้พวก dial ต่างๆ เลือกย่านแล้วก็ปรับก้านแค่นั้นเองนะครับ ต่างกันตรงนี้ในเรื่องของเสียง อ่า ความชัดความละเอียดก็อยู่ที่เกรดนะครับ ตัวแรมซ่าเกรดก็จะสูงกว่าตัวยามาฮ่านั่นเองนะครับ ถัดมาจำเป็นมากๆเลยนะครับ ก็คือ power amp นะครับ power amp จะแรงแค่ไหนก็ต้องดูว่าลำโพงเราเนี่ยกินวัตต์เยอะขนาดไหนนะครับสำหรับในตัวอย่างเราใช้ลำโพงแค่ สิบ นิ้วถึง สิบห้า นิ้วเนี่ย แอมป์ switching ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ครับ ผมเลยต้องเร่งไว้นิดเดียวครับ เพราะว่าแรงเกินลำโพงนะครับอ่ะถัดมาก็มาดูลำโพงครับ ลำโพงขนาด สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วนะครับ ในตัวอย่างจะเป็นขนาด สิบ นิ้ว ทำไมผมถึงขาย สิบ นิ้วบ่อยนะครับ เพราะกลุ่มลูกค้าหนึ่งส่วนใหญ่เล่นในบ้าน ในเล่นในบ้านเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องลูกใหญ่ เพราะว่าลูกใหญ่ก็ต้องไปดันมันมาก รายละเอียดมันก็จะออกน้อยนะครับ แต่ถ้าลูกเล็กๆเนี่ยเราเปิดค่อยๆรายละเอียดมันก็มาแล้วนะครับ เรื่องเบสสำหรับตู้สูตรนี้นะครับ ที่ผมสั่งเข้ามาเนี่ย ไม่มี sub เนื้อเบสก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้ อี คิว cut มีนะครับ เนื้อเบสมีเลยนะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้เราไปดูด้านหลังครับทำไมถึงมีเบสนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันมีท่อลม มีท่อลมดันข้างดันกระแทกหลังนะครับ มันก็ทำให้เสียงเบสเนี่ยมันสะท้อนออกมานั่นเอง ส่วนใครยังไม่จุใจนะครับ ก็ซื้อคอร์สแล้วก็ซื้อ power เพิ่มแล้วก็เล่น sub ในก็จะเป็นกรณีแบบนี้ครับ อ่ะจะเป็นกรณีอย่างนี้นะครับ คือไม่สะใจครับ ต้องซื้อ sub นะครับ ก็ sub สิบห้า นิ้วสำหรับในบ้านลานหน้าบ้านก็ถือว่าแรงเอาเอาอยู่แล้วนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งครับ ก็คือถ้าเล่นแบบ sub กับกลางแหลม ที่เราต้องใช้ cross นะครับ ก็จะใช้แบบตัวนี้ อ่าลืมบอกไปอีกนิดนึง เมื่อกี้ เก้าเก้าศูนย์ ใช่ไหมครับ ตัวท็อปสุดนะครับ นี่ครับ โปร อาร์ สาม เนี่ยตระกูลยามาฮ่าจะเป็นแบบนี้เลยที่ผมขายบ่อยๆผมจะเล่นอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็เลยทำเป็นตู้ rack เลยว่าอ่ะเวลาลูกค้าลองอยากเอาลองตรงไหนก็ลองไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่ผมใช้ลอง ผมก็ใช้ อี คิว Digital อันนี้เหมือนกันนะครับ ใช้ เอส พี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ ใช้ใน rack นี้ก็ขับหมดนี่เลย ขับเหมือนกัน แต่ในวันนี้เนี่ย เราใช้แค่ mix ตัวนี้ยามาฮ่านะครับ แล้วก็ผ่านมาเจ้า อี คิว Lamsa นะครับ แล้วก็ไปยัง power และลำโพง เล่นแค่นี้หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นนะครับ แล้วก็ลำโพงเป็นสี่ชิ้น เดี๋ยวมาฟังว่าความละเอียดมันจะได้ขนาดไหนนะครับ ถ้าผมทำรับรองว่า เราเน้นคุณภาพเสียงเป็นหลักครับ ครับ ไปฟังกันเลยนะครับ เมื่อกี้เบาไว้ เห็นไหมครับ เบสเหลือๆเลยนะครับ ไม่ต้องคัดกันเยอะนะครับ แหลมเป็นไงครับ สะอาดไหมครับ สดสะอาดมากครับ กลัวว่ามือถือจะอัดไม่ไหวนะครับ นี่เสียงไม่ต้องพึ่งซับเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงไทยๆกันดูนะครับ
โอมาทนากะไรแม่มา โอมาทนากะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญไปเลยสายใจ ที่มายืนร้ อยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวนะไปดูข้างใน จงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาเอาให้รีบออกมาไวๆน้องสาวจะดูหมายพี่ด้วยอย่าปล่อยมามันกัด ขา ของพี่ได้ ของพี่ได้
อ่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทำไมเราถึงใช้แค่สิบนิ้วนะครับภายในบ้านหรือลานหน้าบ้านนะครับผมเบาเสียงลงมาแล้ว นะครับ แทบจะปิดเลยนะครับอ่าลองไปฟังรายละเอียดว่ามันออกครบไหมนะครับ
ขาของพวกผู้ชาย
เห็นไหมครับมันรายละเอียดมันจะออกครบกว่าลำโพงใหญ่นะครับถ้าเราต้องเล่นเบาๆเนี่ย
พวกผู้ชายพี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยต่างถูกหมากัด ป่วยจนเดินไม่ไหว
เห็นไหมครับเปิดเบารายละเอียดก็ออกนะครับไม่ต้องเค้นเหมือนลำโพงใหญ่แล้วไปเปิดเบานะครับถ้าเราอยากจะเร่งนะครับอ่าลองดูมันเร่งได้เยอะนะครับเนี่ย
โอมาทนา กะไรแม่มา โอมาทนากะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไม่ทันนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรเราพี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหมเธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีแล้วอยากจะมาดู
นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่แนะนำง่ายๆว่าหลักการเราควรจะเล่นตัวไหนนะครับส่วนเราอยากได้ตัวไหนผสมกับอะไรอันนั้นเราเลือกได้นะครับก็เช่นสมมุติ mix เนี่ยผมเอามาวางตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะบางคนบอก mix ตัวนี้อ่ายังไม่โดน ก็จะมีเล็กๆแบบนี้นะครับบางครั้งก็จะมีเล็กๆแบบนี้มา บางคนบอกว่าเฮ้ยยังไม่สะใจอ่ะเปลี่ยนนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับผมต้องห่อเลยเพราะของสินค้าของผมนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วต้องห่อไว้เลยกันฝุ่นลงนะครับอย่างรุ่นพวกนี้นะครับบางสายก็แม็กกี้ครับ แม็กกี้ก็มีนะครับยามาฮ่าแม็กกี้อันนี้แม็กกี้เล็กนะครับ หรือ จะเป็นพวกตัวใหญ่หน่อยนะครับนี่ ก็มีนะครับเราก็มีตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย หรือรุ่นยอดฮิตนะครับตัวนี้ เราก็มีของเราสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพนะครับทุกตัว ดูที่ว่าเราจะชอบตัวไหนนั่นเองนะครับ เรามีให้คุณได้ เลือกนะครับผสมผสานบางคนบอกว่า mix แพง mix ถูกกว่านี้มีไหมก็มี mix พวก mix จีนนะครับ mix จีนก็ตัวไม่กี่พัน ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ถ้า อี คิว นะครับ บอกว่าโอ้โห อี คิว นอกไม่มีตังค์ซื้อนะครับ แพง อี คิว จากจีนเสียงดีๆเราก็มีนะครับ แต่เราไม่ได้เอามาวางแค่นั้นเอง เพราะว่าเราอยากให้คลิปนี้นะครับ ผู้ชมที่ต้องการคุณภาพจริงๆ แล้วก็อยากเล่นให้มันจบนะครับ ผมถึงเอาของดีๆมาวางนะครับ ลำโพงนี้เราก็สั่งมาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็มาติดโลโก้ของหนึ่งซาวโปรนะครับ ก็คือแจ่มนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ทรงจะเป็นของ เจ บี แอล หมดเลย สูตร เจ บี แอล แต่เราไม่อยากติด เจ บี แอล เราอยากติดยี่ห้อเราเองนะครับ <laughs> ก็จะเป็นที่มาของแจ่มนั่นเองนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ไม่ได้ลองให้ดูนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการร้องมีการ test ซึ่งไอ้เจ้าเอฟเฟกต์แต่ละตัวเนี่ย เรามีทำรีวิวไว้อยู่แล้ว ส่วนมากก็จะไปดูในคลิปเก่าๆ มีนะครับ การเล่น อี คิว ของ Lamsa อี คิว ของ Yamaha มี ผมทำรีวิวไม่หมดทุกตัวนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจจะโทรปรึกษาจัดชุดเครื่องเสียงกับเรานะครับ รับรองจบ แนะนำอย่างตรงจุดเสียงใสๆเลยนะครับ ถ้ามากับผมต้องใสๆมาก่อนเลยนะครับ ก็ติดต่อกันได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ หนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐม รับรองครับผมเล่นแต่ของเด็ดๆดีๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งไว้ลองให้ลูกค้าใช่ไหมครับ แล้วมีมีชุดหนึ่งเดี๋ยวพาไปชมอันนี้ชุดใช้เองนะครับ พาชมครับวันนี้ชุดใช้เองก็ไม่อยากหักโหมอะไรกับมันมาก ก็เลยเอา สิบแปด นิ้วแค่คู่เดียวนะครับ นี่อันนี้ชุดหนึ่งที่ผมใช้นะครับ กลาง สิบห้า ซับ สิบแปด มันค่อนข้างใหญ่ไง ใหญ่อะเลยไม่ค่อยได้เปิดชุดนี้สักเท่าไหร่นะครับ มิกอย่างเดียวก็เบิ่มเลยไหมครับ แล้วก็ใน rack เนี่ย เราเล่นแต่ของแพงๆเลย <laughs> คอเล่น บี เอส เอส อี คิว Clark Technics Effect ที ซี อันนี้ก็คือชุดที่เราไปฟังอยากเวลาอยากตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับ แต่ส่วนมากตามบ้านไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนั้นครับ แค่นี้ไม่เปลืองงบประมาณด้วย แล้วเสียงออกมาก็อย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับ กริ้งแล้ว ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ นอกจากจะไปรับงานใหญ่ๆ โอเค ก็มาคุยเรื่องเครื่องปรุงการส่วนลำโพงอาจจะไปหาเองก็ได้อะก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังไงสนใจก็ติดต่อโทรมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไปครับ ยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกด subscribe กดแชร์แชร์แชร์นะครับ สินค้าของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ขายอย่างเดียว เรายังมีรับประกันให้คุณอีกสามเดือนเต็มทุกชิ้นนะครับ เพราะเราไม่อยากให้คุณซื้อไปแล้วไปนั่งกังวลว่ามันจะเจ๊งไหมวะนะครับ หลายๆคนซื้อมือสองเนี่ยน่ากลัวมากเลยเพราะว่าอะไร ซื้อมือต่อมือ หรือซื้อกับบางที่เนี่ยขายตามสภาพจริงๆนะครับ สภาพมายังไงไปอย่างนั้นเลย แล้วก็ไปวัดดวงอาจจะต้องไปซ่อมเอง หรืออาจจะใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมีปัญหา อันเนี้ยเรารู้เลยเพราะเราเคยเป็นคนเล่นมือสองมาก่อนนะครับ ผมจึงได้เครื่องมาเนี่ยหรือ เช็ค ผมมีช่างโดยเฉพาะนะครับ ทุกเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็น mix อี คิว หรือเอฟเฟกทุกอย่างทุกชิ้นทุกรายการของเราลื้อหมดนะครับ ทำไมราคาถึงได้ดูสูงกว่าที่อื่นเนี่ยเพราะของหนึ่งเรามาเอามาจากต่างประเทศนะครับสอง เราลื้อ ลื้อทุกชิ้นนะครับ อย่าง mix เนี่ย ทุกเม็ดทุกสไลด์นะครับลื้อลื้อออกหมดเลยแล้วแผงวงจรเนี่ยมาวัดสไลด์ตัวไหนมีปัญหาจะเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวไหนมีปัญหาจะเปลี่ยนนะครับ ให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ขายแล้วเรารับประกันกล้ารับประกันให้คุณอีกสามเดือนเพื่ออะไร เฮ้ยไม่ต้องเอาไปเครียดแล้วว่าซื้อไปแล้วไปเสียค่าซ่อมเพิ่มนะครับเหมือนซื้อรถมือสองอ่ะบางคนบอกอุ้ยจับได้ถูก จับถูกมาเสร็จอ้าวเสียซ่อมนั่นซ่อมนี่ซ่อมนี่ซ่อมนั่นบานไปของผมไม่มีบานนะครับจบก็คือจบเพราะอะไรเราต้องการให้ลูกค้าจบเหมือนที่เราเคยอยากจะจบมาก่อน นะครับนี่และอย่างหนึ่งของเราไม่ต้องกลัว สภาพสวยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นทั้งนั้นนะครับ เพราะผมเป็นคนชอบของสวยอ่ะอย่างน้อยๆวันนี้ยังขายไม่ได้ก็ขอชมก่อนนะครับมันสวยอ่ะ พอมันสวยมันก็จะขายง่าย เนี่ยสวยๆทุกตัว บางคนบอกโอ้ยทำไมราคามันต่างกันหนึ่งต่างกันที่ความสวยด้วยนะครับ บางครั้งของแบบเนี้ยมันไม่มีผลิตแล้วแล้วคุณจะมาหาสวยๆใช่ไหมมันก็เหมือนกับ rare item อ่ะของหายากอ่ะ ผมก็ชอบแบบนี้แหละสวยเท่าไหร่ผมกดสู้หมดนะครับเพราะว่าจะมีกลุ่มบ้าของสวยเหมือนผมเนี่ยแหละนะครับเนี่ยนี่แหละเนี่ยมือสองทั้งนั้นนะครับ สวยๆ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับโอเคใครอยากได้อะไรอ่ะผมมีแอบเอาไว้ <laughs> มีแอบแหมบอกว่ามีแอบมีถ้ามีถ้ามีแล้วโดนใจตรงใจตรงกันเนี่ยอ่ะเราก็จะเสนอไปนะครับว่าเอ้ยมีตัวนี้สนใจไหมนะครับยังไงโทรมาบางทีอาจจะได้ของเด็ดๆที่ในรีวิวไม่มีก็ได้นะครับหลายๆคนได้แบบนั้นจริงๆก็บอกเฮ้ยทำไมไม่เห็นมีในคลิปเอาบางอย่างก็ชอบในส่วนตัวก็ซื้อมาเก็บ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปขายแต่พอดีคุยกันถูกคอก็เลยเสนอให้ลูกค้าผมก็จะแบบเนี้ยแบบเนี้ยประจำนะครับโอเคนะครับก็ขอฝากติดตามนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมทั้งช่อง YouTube Facebook นะครับรับรองว่าคัดเกรดจริงๆแน่นอน
Nothing will be lost if you try. I'm pretty sure it's worth. You'll change your life.